สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกล่าอาหารพี่น้องเอ้ย อาหารสันดุ่มแล้วแม่นได้สันสูงสันดุ่ม
ชั้นใต้ดิน
ใต้ดินก็คือแมงขนูนพี่น้อง แมงขนูนยามนี้ไข่ด่ะ ก็สิขุดเมือขั่วกินหั่นแหละ บ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเห็นฮูมันนะเด้ ฮูมันนี่สิเป็นฮูจะโหวตามกกไม้เนี่ย
ใช่
เด้
อู้ แบบนี้ แบบนี้
เป็นฮูจะโหวแบบนี้ได้ อุ้ย นั่งแม่ลงมา นี่ ขุดลงไปนำฮูมัน มันสิบ่คือควายจิหล่อแมงขนูนนี่พี่น้อง มันสิเป็นฮูจะโหวลงไป ว่าเฮาขุดลงไปแล้วมันสิตัน บัดจิหล่อนี่มันสิเป็นควาย ว่าเฮาขุดลงไปแล้วเป็นฮูเลยเด้ อันนี้ค่าหางหมา มันคือสอดมานี่แล้ว มันบ่แม่นละมั้ง เป็นฮูขึ้นมาเถิกสิได้
แม่น แม่น
บ่แม่น ถ้าแม่นก็เป็นกดเนาะ
บ้งนะเฮ้ย บ้ง แป๊บๆ แม่นบ่
จักเลย ช่างสิเลิกแท้ ปกติบ่ได้เลิกปานใดนะ บ่แม่น บ่แม่น พี่น้องเอ้ย ซ้ำตัวกันเนาะ นี่เด้ นี่ว่าคุณหุ่นนี่สิ
เจ้าเห็นแล้วปะ
เห็นฮูมัน ฮูแมงขนูนนี่มันสิซักลงไปในดุ่ม มันบ่ได้เป็นฮูยาว มันเป็นฮูซักลง ฮูนี่คือสิมีสองโตพุ้นนะว่าค่อยว่า
มันเคยมีบ่
เดี๋ยวเด้อ นี่ แมงขนูนไข่พี่น้อง เบิ่งหาว่ามีอีกจักโต
แมงขนุนนี่มันสิมีสามอย่างได้แมงขนุนนี่ บ่เนาะ สามสี่อย่างพุ่นเนาะ แมงขนุนน้อยเนาะ แล้วก็แมงขนุนห้าม แล้วก็แมงขนุนใหญ่เนาะ แมงขนุนห้ามก็คือลุงไปก้านได้พวก ตูดมันใสๆ ได้เนาะ
โอ้ย ตัวเดียว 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 ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย คิดว่าฮูมันใหญ่สิมีสอง ฮูมันก็หายากเติบไร มันจะอยู่ตามทางกกไม้ดอก ขวยแมงขนุน บ่แม่น
นี่เด้นี่ นี่บ่
บ่มี ขวยแมงขนุนก็หายาก
นี่เด้ ยาก โป๊ะโป๊ะ นี่เด้ นี่
เออ แม่นเด้อค่ะ
แม่นบ่
เออ แม่นตัวนี้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
100% ตัวนี้
100%
ซ้ำสิเห็นขวยหนึ่ง ผัดขวยละโตเด้ อ้าว คือสุดฮูล่ะ ก็ใช่ บ่ว่าหรอก ขวยบางงามมันสิบ่เห็น ฮะ เบิดฮูล่ะ
ตัวข่อยอยู่หั่น
เอาบ่ตัวแล้ว คือสิบ่ตัว คือสิแม่นเด้อเนาะ กลุ่มนี่ว่า นี่เจอแล้ว บางทีมันก็เป็นฮูขี้ตัวพี่น้องเอ้ย นี่
ตูดมันไหม ให้เบิ่งตูดมัน หลังมัน เออ
แมงขนุน
ตัวเดียวบ่
แมงกินนูน ตัวเดียวฮู้นี่
มันเคยมีสูงสุดกี่ตัว
สองสามตัวนี่แหละ
นี่ดิ อ้าว บ่แม่น
นี่เลย
เห็นบ่ ใช่ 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 ใช่
นี่ นี่หูมัน
โอ้ มันอยู่ในหน่อไม้แท้ๆ เนาะ
ต้องขุดน้ำจกน้ำได้หยันหูเสีย แต่ว่าจกก็ระวัง นี่เจอละ นี่พี่น้อง
ตัวแตดบ่
ตัวไข่
มีแต่ไข่ๆ ได้กูมือนี่
มันหนักคู่ละโตเด้ มันบ่ได้สอด มันบ่ค่อยสอด ค่อยสอดบ่ดีนะ เจอคู่บ่สอดนี่ นี่เด้
เจอแล้ววะ แม่นแน่ หลายอยู่เนาะขวยมันเนาะ กันเห็นเนาะ
แม่นบ่หรือบ่เนาะตัวนี้ก็ได้
หาเนี่ยก็ควรที่รอได้
เออแม่ขนุนมันหายากก็ควรจิรอ มันอยากอืดเด้คนขุดหลายโอ้ตัวน้อยตัวนี้ <laughs> ขนุนน้อย บ่มีตัวแม่อยู่นำบ่ เห็นว่ามันเคยมีตัวผู้กับตัวแม่ หมดเด้ตัวเดียว ตัวผู้ ตาโอลีเพิ่นขุดพี่น้อง เจอแล้วบ่
นี่ดิ
จักตัว
โตเต็ด ก็ตัวหนึ่งนะว่า
ตัวผู้กับตัวแม่เหรอวะ
นี่ดิ ไข่มันพี่น้อง สองตัวได้ข่อยอ้าว เดี๋ยวก็จะขุดอีก
นี่พี่น้อง <laughs> ตัวบุญใหญ่ๆ ขุดแมงจีนูน
ตัวเลียวปะฮะ
ตัวเลี้ยวเขาบ่มพันหมานสองตัวจักเถื่อ เพิ่นเพาะว่า คุ้มหนึ่งสองตัว เพาะคุ้มละตัวก็ทุกอย่าง
กูบ่ยาวไปจัง
สามสิหาคุ้ยมันหลายคุ้ยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าคนเพิ่นจะออก หาขุดหลายคือกัน เพิ่นขุดขายโลหนึ่ง30พุ่นเนาะ
บ่แม่นโลนึง
เออ20โตเออ100โตเนาะ100โตตัว30,000พุ่นน่ะเพิ่นขุด
เจอแล้วนี่นี่นี่แม่นบ่นี่เอาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเดี๋ยวนี่พวง นี่นะมาคุดได้ไหม แม่นได้ฮะ เนาะ น่าสิแม่นอยู่เนาะ
ขุดลงก่อน ให้มันแมนกับแมนมันก็ได้ เจอแล้วพี่น้องนี่ เฮ้ย ตามสิได้ตัวหนึงย่างหาควายหมักเฮิงๆพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวหนึ่ง ก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็มาเที่ยงแหละหอนแห้งเออเตอ หอนคือใจสิกินสิขาดนี่หอนไอ้นี่อะเนาะจนสิเป็นลมแหละดีแต่ว่าเอาน้ำเย็นมาแล้วก็ตุ่มไปได้กินน้ำเย็นหั่นแหละเดี๋ยวจะให้เบิ่งแมงขนุนพี่น้องเอ้ยนี่ แมงขนุนกระโตบักใหญ่ๆมันไข่เต็มท้องละ เดี๋ยว
นี่นี่นี่เอาเส้นนี้อ่ะ ใช้นี่สิทายอันนี้
สิเก็บออกก่อนเพราะว่าเขาขุดใส่ถุงเสือ แม่งขนุนก็อืดอีหยังก็อืดล่ะ มันเฮ็ดก็เศร้าออกแล้วเลยมันฝนบ่ทันตกแหม คันตกมาอีกจักน้ำเปียกเทื่อนึงนี่มันก็สิมีแนวเกิดอยู่ดอกนี่ผัดฝนบ่ตกแห้งก็แห้ง ดินเขาว่าขาวอยู่ อ้าวขี้ หยังในถุงข่อย
จุจี้อืดบ่ดำแน่เด้
บ่แม่นแม่งขนุนนั่นเด้ นี่พี่น้องแม่งขนุนเด้ นี่ แล้วก็ได้ในนี่แล้วก็ในกระปุงนี่แหละเด้ แม่สิเก็บใส่กระปุงก่อน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 17 18 19อุ้ยบินไปละ เด้ค่ะ
<laughs>
นับว่าท่าน
นี่ดิ
ท่านบอก
อืม
อยากบินเนี่ยตรงนี้
ตัวดำได้
เออบินขึ้นมาแล้ว บ่ไหลบ่ไหลมันบินมันบิน มันอยากบินได้เหรียญมันกะเนี่ย แกใส่กระปุงก่อนมันสิบินไปเมื่อไหร่ ฮะฮะ ฮะ ได้โตเติบอยู่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า พ่อขัวน้อยหนึ่งพ่อขัวเอาเจาะเด้
มาบ่
เออมานมาน อ้าวแม่งขนุนเขาไปใส่แล้วตัวหนึ่ง
บ่มี
เด้ คันมันบ่เมื่อยเดี๋ยวก็จะไปขุดอีก พักผ่อนอีกจักหน่อยได้สิไปขุดอีกพี่น้องเอ้ย ให้มันพอขัว ย่างขี้กันมันเต็มกระปุงนี่ยังคะแนนเนาะนี่ เดี๋ยวก็สิไปเลาะขุดอีกบัดเช้าเมื่อยก่อนตอนนี้มันเมื่อยแล้วแหลดหอนได้นี่ ก็ได้ซ้ำนี่ละให้ขุดซ้ำมันพอขัวขาบหนึ่งหั้นนะพี่น้องวันนี้ได้อาหารแดงก็ได้ขัว แม่งขนุนนี่แหละสิเป็นอาหารแดงข่อยค่ะ เดี๋ยวอาดไว้ก่อน มื้อแรกสิไปขุดอีกเช้าเมื่อยเช้ามื้อก่อนหอนได้ก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละ หาอยู่หากินแบบ วิถีชีวิต บ้านนอกของหน้าเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละพี่น้องแจ้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย